ปุ๋ยน้ำกับปุ๋ยเคมี ปุ๋ยอะไรดีกว่ากันคะ ตอบคำถามของคุณพี่ยุพาวดีประกอบสุขนะครับ ผมเข้าใจว่าปุ๋ยน้ำนะครับ กับปุ๋ยเคมี ปุ๋ยอย่างไรดีนะครับ ปุ๋ยเคมีทางดินนะครับ เอาละครับ มันก็อยู่ที่ว่าปุ๋ยน้ำที่เราเอามาใช้น่ะ นะครับ มันมีธาตุอาหารอะไรบ้าง และมีธาตุอาหาร เอ็น พี เค เพียงพอต่อความต้องการของต้นยางไหม นะครับ ถ้าสมมุติว่า ปุ๋ยน้ำนะครับ เอามาใช้เนี่ยนะครับ มีปริมาณ เอ็น พี เค สามธาตุนะครับ และปุ๋ยเคมีนะครับ มีธาตุอาหาร เอ็น พี เค สามธาตุนะครับ ปุ๋ยทางดินดีกว่าครับ ปุ๋ยเม็ดดีกว่าครับ เพราะปุ๋ยเคมีทางดินนะครับ มันจะปลดปล่อยธาตุอาหารได้ สิบสี่ถึงยี่สิบแปด วันนะครับ มันปลดปล่อยธาตุอาหารได้นานนะครับ แต่ปุ๋ยน้ำที่เป็นเคมีครับ มีธาตุอาหาร เอ็น พี เค เหมือนกันนะครับ แต่มันปลดปล่อยธาตุอาหารได้แค่ เจ็ดถึงสิบ วันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าธาตุอาหารเหมือนกันนะครับ ธาตุอาหารสามธาตุเหมือนกันนะครับ ปุ๋ยที่เป็นน้ำกับปุ๋ยที่เป็นเม็ดครับ ปุ๋ยที่เป็นเม็ดดีกว่าครับ แต่ถ้าสมมุติว่าปุ๋ยน้ำนะครับ อ่า ปุ๋ยน้ำที่เราใช้นะครับ มีธาตุอาหาร อ่า หลัก ธาตุอาหารรอง ธาตุอาหารเสริมนะครับ มีธาตุอาหารหลักในปริมาณร้อยละสามสิบ และมีธาตุอาหารรองแคลเซียม แมกนีเซียม กำมะถัน แล้วก็มีพวกธาตุอาหารเสริมโมลิบดีนัม ทองแดง แมงกานีส นิกเกิล เหล็ก สังกะสี โบรอนนะครับ มีธาตุอาหารไนโตรเจน ฟอสฟอรัสครบนะครับ ธาตุอาหารครบ มีในปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการของยางพารานะครับ กับปุ๋ยเคมีนะครับ ที่มีธาตุอาหารสามธาตุครับ อันนี้นะครับ ปุ๋ยน้ำดีกว่าปุ๋ยเคมีสามธาตุครับ เพราะปุ๋ยน้ำนะครับ มีธาตุอาหารหลัก ธาตุอาหารรอง ธาตุอาหารเสริมนะครับ ถึงมันจะกินได้สิบวันก็จริงนะครับ ถึงมันจะกินได้เจ็ดถึงสิบวันก็จริงครับ แต่มันได้กินครบนะครับ มันได้กินเยอะกว่านะครับ แต่ถ้าเป็นปุ๋ยเคมีทางดินนะครับ มันได้กินแค่สาม ท่านก็ลองคิดดูครับ ระหว่างกินสิบสี่อย่างกับกินสามอย่าง อันไหนจะดีกว่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ มันอยู่ที่ว่านะครับ ปุ๋ยน้ำที่ว่านี้นะครับ กับปุ๋ยเคมีที่ว่านี้นะครับ เนื้อในนะครับ มันมีธาตุอาหารอะไรบ้างครับ เราต้องดูเนื้อผ้าครับ เราต้องดูเนื้อผ้าครับ เอามาเปรียบเทียบกันนะครับ ไม่ใช่ว่าอ่าเราจะเปรียบ อ่า คิดว่าปุ๋ยน้ำมันก็เหมือนกัน มันไม่ใช่นะครับ มันก็มีหลายอย่างนะครับ ปุ๋ยน้ำที่มีเฉพาะธาตุอาหารหลักนะครับ หรือว่าปุ๋ยน้ำที่มีธาตุอาหารหลัก ธาตุอาหารรอง ธาตุอาหารเสริมนะครับ เหมือนเหมือนกันครับ ปุ๋ยทางดินนะครับ ปุ๋ยเม็ดเหมือนกันครับ ปุ๋ยเม็ดบางอย่างครับ มีธาตุอาหารหลักอย่างเดียวนะครับ ปุ๋ยเคมีบางอย่างครับ มีธาตุอาหารสามธาตุนะครับ บางธาตุก็มีบางอย่างก็มีธาตุเดียวนะครับ หรือปุ๋ยเม็ดบางอย่างนะครับ อ่า อาจจะมีธาตุอาหาร ห้าธาตุ สิบสามธาตุ สิบสี่ธาตุอย่างนี้ก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ มันแล้วแต่นะครับว่าเราใช้นะครับ ปุ๋ยตัวนั้นนะครับ มีธาตุอาหารอะไรบ้างครับ ถึงจะเปรียบเทียบกันได้ครับ เพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้ดี ฝากกดแชร์ให้เพื่อน